ถนนสายเอเชียอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าถนนสายนี้มันมีอีกหลายเรื่องมากที่ผมสามารถพูดให้ทุกคนฟังได้นะครับ มันมีอีกหลายเรื่องครับ ดังนั้นผมจึงได้ทำคลิปภาค 2 ต่อจากภาคที่แล้วครับ
เราจะเริ่มต้นภาคที่ 2 ด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับการขยายถนนครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ผมได้พูดไว้ในภาคที่ 1
ก็คือกม 127 นะครับ ข้างหลังตรงนู้นก็คือสะพานบก น่าจะเป็นสะพานบกที่ยาวที่สุดบนถนนสายนี้ด้วยนะครับ เวลาขับบนสะพานนี้นะครับผมอยากให้สังเกตอย่างหนึ่งครับ ก็คือจะมีรอยต่อระหว่างสะพานเก่ากับสะพานใหม่ครับ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาของคลิปที่แล้วครับ ก็คือการขยายถนนจาก 4 เลนเป็น 6 ถึง 8 เลนเมื่อปี 2549 ครับ
มันมีอีกหลายสะพานครับที่มีลักษณะแบบนี้ และนอกจากจะมีบนสะพานแล้วมันจะมีบนพื้นถนนด้วยครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนรอยแตกของยางมะตอย ระหว่างถนนเก่ากับถนนใหม่ครับ ส่วนมากก็จะพบประมาณแถวแถวอ่างทองกับอยุธยา บริเวณรอยแตกตรงนี้นะครับ ถ้าเราเทียบกับถนนเดิม ถนนเดิมมันจะเป็นคอนกรีตครับ รอยต่อตรงนี้ก็คือส่วนที่อยู่ระหว่างคอนกรีตกับยางมะตอยครับ บริเวณขอบทาง
การขยายถนนเมื่อปี 2549 นะครับทำให้สายเอเชียมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา 2 อย่างครับ ก็คือกำแพง barrier ตรงกลางนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าจะมีแค่สายเอเชียเท่านั้นที่มีก็คือเส้นนี้นั่นเองครับ เวลาเราขับบนถนนสายนี้นะครับ อาจจะสงสัยว่าเส้นนี้คือเส้นอะไร คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะมันไม่มีเอกสารที่ระบุชัดเจนว่าส่วนตรงนี้มันคืออะไร อย่างใน Wikipedia นะครับบอกว่าตรงนี้คือถนน 8 เลน ถ้า 8 เลนมันจะหมายความว่า เขาจะนับตรงนี้เป็นอีก 1 เลนครับ ซึ่งผมก็ว่าใช่ครับ เพราะตรงนี้มันกว้างเท่ากับ 1 เลน แต่บางคนบอกอันนี้ก็คือไหล่ทาง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ถ้าตามความคิดของผมนะครับ ผมว่าเส้นนี้คือเส้นขอบทาง ส่วนเส้นนี้คือเส้นเลนฉุกเฉินครับทำให้ส่วนตรงนี้มันคือไหล่ทาง และเป็นเลนฉุกเฉินที่เป็นเลนฉุกเฉินจริง ๆ และมีความกว้างเท่ากับ 1 เลนจริง ๆ ไม่ได้เป็นไหล่ทางแคบๆเหมือนถนนทั่วๆไปครับ ซึ่งสายเอเชียเป็นถนนสายเดียวที่มีลักษณะแบบนี้ครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นแค่ความคิดของผมนะครับ ผมผิดถูกอย่างไร หรือว่าสามารถหาเอกสารที่บ่งบอกชัดเจนว่าส่วนนี้คืออะไร สามารถบอกผมได้ในคอมเมนต์ครับ แล้วก็ต่อเนื่องเกี่ยวกับการขยายของถนนนะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับในการขยายถนนเมื่อปี 2549 มีการเพิ่มกำแพง barrier บริเวณเกาะกลาง ซึ่งกำแพง barrier นี้มันมีผลต่อการระบายน้ำของถนนสายเอเชียครับ โดยที่เดิมนั้นออกแบบไว้ว่าเลนขวาของสายเอเชียนั้นจะเอียงขวาครับ แล้วก็ทำการระบายน้ำเข้าสู่บริเวณเกาะกลาง โดยจะทำร่องไว้บนกำแพง barrier ครับ แต่ต่อมาเมื่อมีการปรับปรุงพื้นผิวถนน บางจุดไม่มีการทำร่องไว้สำหรับการระบายน้ำครับ หรือในบางจุดดินที่อยู่ในบริเวณเกาะกลางสูงกว่าร่องระบายน้ำครับทำให้อุดตันท่อระบายน้ำและไม่สามารถระบายน้ำได้ ซึ่งทำให้เวลาฝนตกบริเวณเลนขวาจะมีน้ำขังอยู่เต็มถนนครับ ดังนั้นเวลาขับบนสายเอเชียเวลาฝนตกให้เลี่ยงเลนขวาให้ได้มากที่สุดครับ โดยเฉพาะบริเวณที่ถนนบริเวณเลนขวานั้นเอียงเข้าสู่เกาะกลาง แต่ปัจจุบันก็มีการปรับปรุงพื้นถนนใหม่นะครับ โดยที่จะให้พื้นถนนทั้งหมดเอียงซ้ายครับ และระบายน้ำออกสู่ข้างทางแทน เราจบกับเรื่องที่มีสาระไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นเรื่องที่ไร้สาระครับ โดยเราจะเริ่มไร้สาระที่อ่างทองครับ
ตรงนี้ก็คือปั๊มปตทนะครับ เราเลยจากทางแยกต่างระดับอ่างทองมาประมาณ 4 กิโลเมตร ใครที่จะเข้ากรุงเทพส่วนใหญ่ก็จะมาแวะกันที่นี่นะครับ สิ่งหนึ่งที่หลายคนที่ผ่านก็อาจจะยังไม่สังเกตก็คือเสาไฟ เสานี้นะครับ จริงๆมันเป็นด่านตรวจ แต่รู้สึกว่าเสาไฟเสานี้ รู้สึกจะเป็นเสาไฟมือสองนะครับ น่าจะเอามาจากที่อื่น แล้วก็เอา มาไว้ตรงนี้เลย แล้วยังไม่ได้ทำการตัดอีกฝั่งหนึ่งออกทำให้มันเป็นแยกสองฝั่งทั้งที่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ ก็ทำให้มันเป็นเสาไฟอย่างที่เห็นทุกวันนี้ครับ
เลยจากปั๊มปตท.แล้วก็จะเจอกับจุดที่เขตทางจะลดลงมาครับ จะเป็นบริเวณที่ขอบของเขตทางนั้นเข้ามาชิดกับตัวถนนครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นคลองครับ ซึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งใน2จุดเท่านั้นบนสายเอเชียที่ขอบทางเข้ามาชิดกับตัวถนน อีกจุดหนึ่งก็คือที่สิงห์บุรีใต้ครับ และสังเกตว่าบริเวณนี้ลักษณะของเสาไฟฟ้าจะเปลี่ยนครับ เราย้อนกลับมาที่อยุธยาครับ แล้วก็มาดูที่ป้ายหลักกิโลครับ ป้ายหลักกิโลบริเวณช่วงต้นๆของถนนสายนี้จะมีลักษณะพิเศษคือจะมีป้ายสายเอเชียหมายเลข1กำกับไว้ด้วยครับ แต่จะกำกับไว้เฉพาะทุกๆ5กิโลจนถึงกม.25 เท่านั้นครับ และนั่นก็น่าจะเป็นเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับถนนสายเอเชียครับ คลิปหน้านั้นจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับถนนหมายเลข11ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ